ยามเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันค่อยๆ ลับยอดไม้ เสียงนกร้องเงียบลง ป่าเขียวขจีเริ่มคลุมด้วยเงา ม่านหมอกจางลอยคลุมพื้นดิน อรดาก้าวเท้าช้าช้าผ่านแนวพุ่มไม้หนาทึบ ก่อนจะพบกับปราสาทศิลา โบราณสถานอายุนับพันปี ที่ไม่มีในแผนที่ ไม่มีในระบบดาวเทียม ประตูซุ้มหินสูงปกคลุมด้วยเถาวัลย์ เหมือนปากถ้ำที่รอใครบางคนเปิดเข้าไป เสาหินแตกหัก พื้นปกคลุมด้วยใบไม้ร่วงกระรอบๆ อรดาพึมพำ นี่มัน จริงหรือเนี่ย ปราสาทที่ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทย ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเคยพูดถึง ดูเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้ลึกกว่าที่คิด สิ่งลี้ลับเงาสีเทาดำเคลื่อนผ่าน ในความมืดหลังประตู แม้ไม่มีลม ใบไม้ร่วงเองจากข้างบน ภายในโถงหินสูงโปร่ง แสงสลัวลอดจากรอยแตกบนหลังคา ขับให้ฝุ่นลอยในอากาศ ผนังสลักภาพคนก้มหน้าเรียงเป็นแถว เหมือนอยู่ในพิธีกรรมโบราณ เสียงฝีเท้าของอรดาดังก้องในห้องที่เงียบกริบ เธอเดินช้าช้าใช้ไฟฉายส่องตามผนัง ก่อนจะหยุดนิ่ง เสียงกระซิบ ลอยผ่านมาจากทิศทางไม่แน่นอน เสียงลึกลับแผ่วเบาดังขึ้น อย่า อย่า ให้มันตื่น อรดาตกใจ ใครอยู่ในนี้ ใครพูด เสียงหยุดกระทันหัน อากาศเย็นวาบเหมือนห้องแช่แข็ง เงาในมุมห้องดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่าง เหมือนคนยืนพนมมือ ก้มหน้า ใจกลางโถงมีรอยแตกรูปทรงกลมขนาดพอดีเท้า อรดาใช้ด้ามพลั่วเคาะลงไป เสียงกลวง ดังตอบกลับเหมือนมีพื้นที่ว่างอยู่ด้านล่าง เธอลงมือขุดเปิดช่องเผยให้เห็น บันไดหินที่วนลงเป็นวงกลมอย่างลึก แสงไฟฉายส่องลงไป เจอเพียงความมืด และหมอกบางๆลอยขึ้นมาเหมือนมีคนหายใจอยู่ข้างล่าง ถ้ามีอะไรอยู่ข้างล่าง มันก็อยู่มานานเกินกว่าจะเป็นแค่ตำนานแล้ว เสียง คลืด คลืด คล้ายเสียงเล็บข่วนตามผนังหินดังขึ้นเบาๆเมื่อเธอเริ่มก้าวเท้าลง ห้องใต้ดินกว้างพอๆกับโถงด้านบน แต่เย็นเยียบจนลมหายใจกลายเป็นไอ ผนังประดับด้วยภาพแกะสลักพิธีกรรมโบราณที่มีดวงตาจ้องกลับมา ตรงกลางห้องมี บัลลังก์หิน และร่างแห้งในชุดกษัตริย์นั่งอยู่ กะโหลกแห้งหลับตา แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนยังจ้องมองอยู่ แผ่นศิลาถูกวางไว้ตรงหน้า มีอักษรโบราณและรอยเลือด อรดาเสียงสั่น นี่คือกษัตริย์ที่ไม่มีในบันทึกใดๆ เธอเอื้อมมือหยิบแผ่นศิลา ทันใดนั้น เสียงลึกลับสะท้อนทางห้อง เจ้ากล้าแตะของของข้า เจ้าคือคนต่อไป ประตูหินด้านหลังปิดสนิท เงาดำรูปร่างสูงโปร่งในชุดชฎาลอยเข้ามาช้าๆไม่มีเท้า ไม่มีเสียง ค่ำคืนหนึ่ง หลายเดือนต่อมา ทีมสำรวจใช้โดรนบินสำรวจปราสาทจากด้านบน พวกเขาไม่พบอรดา ไม่พบร่องรอยของการเข้าออก แต่ในฟุตเทจภาพถ่ายทางอากาศตอนตีสาม กล้องจับภาพ เงาผู้หญิงในชุดโบราณ ยืนอยู่ที่หน้าต่างบานหนึ่งของชั้นบนสุด จ้องขึ้นมาตรงกล้อง ใบหน้าเรียบเฉย แววตาว่างเปล่าเหมือนเธอไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว ไม่มีใครเข้าไป ไม่มีใครออกมา แต่ใครยืนอยู่ตรงนั้น เราคงเข้าใจผิดใช่ไหม หรือเธอเลือกจะอยู่ต่อ